ชุดมึงแบบ <laughs> เหมือนจะไม่ทนกระสุนเลย <laughs> นี่ ด่านด่านนี้เราจะได้รับหน้าที่ที่เราเข้าไปขโมย ขโมยบิตคอยน์ <laughs> ถ้าเกิดเราทำ alert มันจะลบบิตคอยน์ทิ้งทั้งหมดแล้วเราต้องไปขโมยอย่างอื่นแทน เข้าใจไหม
โอ้โห บอกกูทำไมเนี่ย
<laughs> มึงเรามามองหน้ากันเลย <laughs>
<laughs>
มึงเงย
ตาเหลี่ยม
มึงเงยหน้าดิพี่ไก่ ดูดิ
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่เรามาปล้นตึกอลังสกาแล้วเนี่ยทีม
ตึกอาราสกะ
Welcome to the Neon Cradle.
อืมเข้ามาเลยสวัสดีครับกาด
ไม่เข้าไปแล้ว
ขั้นแรกเราต้อง เข้าไปห้อง วี ไอ พี ให้ได้ด้วยการเราต้องแอบอ้างการเป็น วี ไอ พี ซะก่อน หา Insider
เข้ามาแล้วทีม
Nobody gets in without an invitation.
Area entrance. The bouncer isn't letting anyone in without an invitation. There's a chance you could find one in Rifkin's office.
<laughs>
The other option is to get the bouncer to leave his post.
Camera
แป๊บนึงนะผมไปเอาการ์ด วี ไอ พี กันอย่าเพิ่งใส่หน้ากากนะ เออมันเห็นมันเห็น อะไรบาร์เทนเดอร์ไม่มีอะไรผมแค่นั่ง ดูประตูเฉย แล้วลูกน้องเรามันอยู่ไหนวะเนี่ย ระวังนะมึงอย่ามึงอย่าวิ่งมันได้ยินเสียงตีน ค่อยๆเดิน
สตาฟเนี่ยสตาฟ
มีตำรวจตรงนี้ระวัง ตีน
Guard over there.
แป๊บหนึ่งใจเย็นไปไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> เหี้ยแม่งตุ๊กตี
<laughs>
ไปเดินไปเดินสำรวจก็ได้ย้ายอะไรไอ้เหี้ย รอกาดไปก่อน
ติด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 ตุ๊ดตุ๊ดติดติดติด
Watch the guard.
รีบไปดิวะ ชูชู ชู ชู
Check out the guard.
ชู ชูชูชู ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันรู้มันรู้มันรู้
ไปไหนอะตามไปเหรอ
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นอย่าไปใกล้เกิน รอก่อนรอก่อน ใจเย็นเอ้ยเฮ้ย
ไปแล้วโอ้ยกล้อง เอาถึงแล้วทีม
ไม่ไม่ใช่ดีเจมันอยู่ข้างๆ
เอาใช่แล้ว
เฮ้ยการมาการมาถอยถอยถอย เป็นทำไมท่านั่งมันตลกจังวะ
Guard over there.
เดี๋ยวรอผมไขห้องก่อนแป๊บนึง
Watch the camera. Check out the guard.
โยโยโยดีเจก็ไม่สงสัยเลยกูอยู่ข้างๆมันเอง
<laughs> ไปช่วยดีเจการมาละระวัง
Guard over there.
เอ้ยเจอกูแล้วเนี่ย อ้าจ้าเอ๋ สวัสดีครับ
You shouldn't be in here. I think you took a wrong turn. Please follow me.
V I P pass?
โอเคครับโอเคได้เลยครับ
<laughs> แอบเข้าเลยจังหวะนี้เฉยโอกาส
Hands on some of those blank invitations, you can just walk into the V I P area. But you're
ต้องไปหา
ผมก็แค่อยากจับมือดีเจเฉยครับ
We need the director's phone for that.
<laughs> ต้องต้องไปหาต้องไปหาผู้จัดการผู้จัดการอยู่นู่น
เอ้ย ไอ้กูเป็นผู้ลืมไปกูเป็นผู้หญิงวะเอ้ยหนูแค่อยากจับหนุ่มดีเจบ้างนะคะ
Protected by a biometric scanner and can only be
<laughs>
<laughs> จับ อะไรดีเจ
opened by the club's accountant.
จับหำดีเจ
<laughs> จับแบบดีเจ
ขอโทษนะคะหนูแค่อยาก เล่นกับดีเจบ้างนะคะ
ไปหาผู้จัดการก่อน
นี่เดี๋ยวมันจะเดินกูส่งไหนเนี่ยมัน public area ไม่ใช่เหรอ
ใช่มันไปส่ง Public Area โอ้ยโอ้ยกองกองโอ้
ดังตึ๊ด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 อยู่นั่นแหละ
โอ้โอ้ยการอยู่ข้างกู
<laughs>
เปิดประตูออกไป ไปพี่ไก่ฝากไปหาฝากเดินไปหา วี ไอ พี หน่อย นะที่มันที่มันกรอบเหลืองๆอ่ะอย่าเพิ่งขึ้นไปนะรอมันลงก่อนผมจะลงมาอยู่
ข้างบนเลยนะ ไอ้ลงมาแล้ว
โอเคฝากแฮกโทรศัพท์ให้หน่อย
With your other credit cards being all maxed out?
แฮกไงก่อนวะ
ตรงตูดอะ
โอ้โห
แล้วก็เดินตามมัน แฮกยัง กดแฮกเลยไม่รู้เรื่องหรอกถ้าเกิดไม่มีคนเห็นอะ เออนั่นแหละเดินตามตูดไป
ตูดสวยดีนี่ผู้หญิง
ตอนนี้ผมกลับไปห้อง วี ไอ พี อะ ซ้ายขวาไม่มี โอ้โห โดนเห็น เลย
You can't be in here.
V I P pass?
This area is restricted.
เออ ไม่ ไม่เป็นไรครับผมแค่มาหา
I will need that card.
ห้องน้ำเฉยครับ
This area is restricted.
ผมหาห้องน้ำไม่เจอครับพี่พาพาผมไปส่งห้องน้ำหน่อยครับ มึงลอยกันละ มึงทำอะไร
<laughs>
มึงรอมึงรออยู่ห้องนั้นไป พี่ไก่พี่ไก่เนี่ยรอห้องเนี่ยเนี่ยอ้อมมาห้องนี้แล้วรอห้องห้องนั้น
อ่ะ พลิกล็อกเลย
มันพากูไปส่งไหนวะเนี่ย
ห้องตันนี่
Please stay out of the restricted areas, okay?
นี่
อืมแอบตามไปเลย <laughs> ใจเย็น <laughs> มึงใกล้เกินไปละ
It's a card.
<laughs>
ที่โค้ง
เหี้ยดิมาเห็นอีกรอบหนึ่งมา alert นะไม่ส่งกันนะ
ไปทางนู้น กูไปทางนี้แล้วกันนะ
ไป
โอเคมันเดินไปทางนู้น
<laughs> เข้าห้องเข้าห้องไปหยิบมาหน่อย
ปิดตูเรียบร้อย สแกน
All right. Get those blank invitations and find an R F I D writer and get them authenticated.
นี่
Chances are you'll find one in a storage room somewhere or in the employee's
หยิบการ์ดหยิบการ์ดมา
เห็นหยิบได้เลยเอาเนี้ยต้องเปิดก่อน
office.
เรียบร้อย
โอเคแล้วกลับมาหาผม เอ้ยมึงอย่าเอาของมาด้วย <laughs> เอาไปวางไว้ไอ้เหี้ยเอาไปแอบแอบไว้อย่าให้มันเห็น
<laughs> มันติดไม้ติดมือไว้ด้วย <laughs>
<laughs> ระวังอากาศ ระวังไปโป๊ะอากาศ
เอ้ยคอมน่าเล่นจัง
รีบออกมารีบออกมาเร็วเร็วกาดเผลออยู่ <laughs> โอเค
<laughs> กูก็อยากแค่มีของติดไม้ติดมือกลับไปด้วย
เราต้องมาห้องนี้
เอ๊ะห้องกูนี่นี่หว่า
ใจเย็นนะ นี่เอาการ์ด วี พี ใส่เข้าไป โอเคแล้วก็เริ่มระบบ แล้วก็แอบระวังกล้องข้างบน
Check out the camera.
<laughs> มุมมันติดมุมมันทำไมเนี่ย
<laughs> หลบกล้อง
<laughs> ไม่แอบได้แค่มุมเดียวเหรอวะ
<laughs> มันก็ดูกล้องบนหัว ดิโอเคเสร็จแล้วรอกล้องหันไปก่อน
The bouncer will let you into the V I P area now that you have the proper invitations.
โอเคกล้องหันไปแล้วหยิบ
เปิดเลย
การ์ดวี พี มา เอ้ยอย่าย้ำอย่าย้ำ
อ้าว
แบบ alert นะ นี่
You got an invitation?
นี่ผมมี บัตร วี พี ผมเข้าได้ครับอ่า โอเคเข้าไปเลยอย่าอย่านะอย่าไปทำไปตรงนี้นะ
Look for the Find it through the service areas.
alert นะ <laughs> กูเคยทำแล้ว
It's probably behind a guarded door.
กล้อง มันเห็นมึงดูกล้องไว้
กล้อง
Stay away from the camera.
มันก็ควรสงสัยได้นะว่าเราใส่ถุงมือมาทำไมเนี่ยเหี้ย
Thank you.
<laughs>
อุ้ยอุ้ยโอ้โหบาเก
บาเก โอ้ยห้อง วี พี เขาบาเกนี่เอง
กูคีการ์ด
อุ้ย กำลังจูจีอยู่เลยดูนี่สิ
อุ้ยอุ้ย
โดนโดนผู้หญิงลุกไอ้เหี้ย
อืมเข้าเข้าห้องหลังเลยนี่โดนกูฟิงเลยนี่ทีมดู กูฟิงเล
<laughs>
ย <laughs> ฟิงเลย
กูสิง หน้าตา
ฟิงเลย
หน้าตาหน้าตาตกใจ
I'm sorry.
หาห้องไอทีห้องไอทีอยู่ไหนวะ
ห้องคอม
นี่เราแอบเอาของมาใส่ตรงนี้ ได้
That's the club's accountant. He'll be useful to gain access to the crypto wallet.
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เอาไว้ล่อไอ้พวกนี้เอาไว้ล่อ
เฮ้ยมีเงินอยู่บนโต๊ะด้วยทีม
ใจเย็น เราหาห้องไอไอทีกัน ตรงนี้เหรอ คนนี้เหรอ
มันวงคนนี้ให้
นี่ไงเข้ามาเลย
Hi. I don't believe we've met. I'm managing the finances here at the club.
ขอเงินได้ไหม
Here, take my business card. If you need anything, just call, okay?
อืม การ์ด
This gives me an idea. Find a phone, the staff area should have one, and patch me in.
หาโทรศัพท์
I'll make the accountant open the crypto wallet storage unit for you.
อยู่ใน staff area
Just make sure you don't miss the
นี่ไง staff อันนี้มา
ที่ห้องน้ำเนี่ย
opportunity.
ห้องน้ำ <laughs> lockpick lockpick
Guard.
ใจเย็นค่อยๆนั่งไปพี่ไก่ วางกล้อง
Camera. Hey.
นี่ไงโทรศัพท์
Yes, hi, this is Brittany from the bar. This weird-looking dude just walked up and showed me some kind of computer thing. Said it was a crypto wallet. Does that mean anything to you?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วให้ทำอะไรต่อ อ๋อไปนู่นไปนู่น ตามไปตามไป
เฮ้ย
ห้ามเข้า
เปิดท่อเลย
ไม่มีท่อด้วยเราต้องใส่นะ
เฮียโดดไม่ได้ โดดไม่ได้
ต้องใส่นะ ต้องใส่หน้ากากแล้วสินะอย่าเพิ่งใส่นะ
กูลองเข้าโปรตีนได้ไหมเนี่ย อ่ะเขียนไม่เข้า
นี่พ่อหนุ่ม
Shit! You missed it!
เอา
He's not gullible enough to fall for it another time. Our only option now is to flip the switches,
ไปเปลี่ยนที่ว่ะ
cut power to the I T room.
มันปิดต่อหน้าต่อตาเลยมันแค่โดนตบประตูมันปิดเองเหรอ ต้องไป ตัด power ในห้อง ไอ ที อ่ะพี่ไก่หาห้องหาห้อง ไอ ที หน่อย
อยู่นู่นเลย
เครื่องข้างบนใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยกระเทยอ้าวอู้
มึงไม่ได้มึงไม่ได้ใส่หน้ากากอ่ะ
ใช่อยู่ข้างบนเนี่ยข้างบนบาร์เกย์สองตัวมันเต้นอยู่นี้ <laughs> ขึ้นผิดทาง
ไปห้อง ไอ ที แล้วก็ตัดสายเอ้ยสวิตช์สีน้ำเงิน หายหน่อย
ต้องใช้คีย์มันต้องใช้คีย์การ์ดน้ำเงินน่ะ
ต้องไปหาอีก
คีย์การ์ดน้ำเงินหมดเลย จากยามหรือเปล่าเนี่ย
Access granted.
หายามก่อน
เออได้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 อยู่ได้อยู่
Now secure the crypto wallet.
ได้เงินมาแล้วได้เงินมาแล้ว
เดี๋ยววะไหนยาม
มานี่มานี่ พี่ไก่พี่ไก่
อะ
กูได้เงินมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงมาเป็นกระเป๋าเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวเรามียาม
มันเป็น
There's a guard.
มันเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ยหลังหลังหลังเฮ้ยไอห้องนี้กูอยากได้เงินพี่ไก่ แหม
Watch the sieve. Don't move. On the floor.
ลงไปลงไป มัดมือเลย
Let's rock this place.
ใส่เลย
ได้เลยเก็บ
เก็บเก็บเงินเลย
เก็บเงิน
หิวเงิน
Check out the guard.
ตายอย่างนั้น เฮ้ยหลบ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  ระวังพี่ไก่ออกมา
กาดอยู่ข้างใน
เฮ้ยกล้อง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 
Guard over there.
เอาเงินก่อนเอาเงินไปไว้ก่อน
ไปหาแล้วดิม
เฮ้ยการดการดมาการดมาโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เชี่ย หลบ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  ถามวิ่งกันไปอะไรกันพี่ไก่ระวังนะมันมองมามันมองมา เฮ้ยกล้องหันไม่ไอ้เหี้ยกูหลบที่ไหนได้บ้างเนี่ยแอบเปิดเลย ตอบตอบตอบ
ตอบตอบ
ตอบเลยตอบเลย
I just thought of a joke. Want to hear it? <clears throat> So, the security guard's I Q test came back. It was negative.
นี่โยน
That's what we came for.
เอาที่นี่ไปด้วย
But feel free to stick around if you want to go for more.
เฮ้ย หนีได้เลย เราหนีดีกว่า เออ <laughs> อย่าดี ยิงทุกอย่าง เฮ้ยพี่ไก่มึงเอามึงเอา อย่าอย่าย้ายศพมั่วนะระวังกล้อง
Oh, shit. Did I just push that button again?
มาเห็น เอาไว้ตรงนั้นแหละ
Sorry about that, Control. I just get so bored over here. Finger twitching from video games.
อ้าวเฮียวิ่งดิรอเฮียนะ
เอ้ย ไอ้เฮียขโมยตังค์ ขโมยตังค์เอาที่ขโมยได้
ไหนตังวะ
<laughs> กล้องกล้องเห็นตอนมึงตอบอะ
เออ ตังไหนวะ
นี่ไงมันจะอยู่ตามห้องเนี่ย เราหาตังค์เพิ่มดีกว่า
เดี๋ยวมึงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่าง
Just picked up a transmission. The cops are about to launch a final assault.
อ้าวกระเป๋าบั๊กไปแล้วทีม
นี่ไง นี่แหละ ขโมยงงขโมยเงินดีกว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยหลบหลบโอ้ว่ะ
Grab those bags, assemble the chopper cage, and secure the loot in there.
โอ้ยเยอะ ไม่เป็นไรเรากามาบูอยู่แล้ว <laughs> ทำไมเพลงมันเงียบวะมึงได้ยินเพลงไหม
นั่นดิไม่ได้ยิน
Watch the hostages! Rescue units have arrived.
โดนคุมกำเนิดเลยมึงอะ ไปกระเป๋าส่ง
โอ้ยบักเพลงไม่มาเอ้ยเพลงไม่มาก็ไม่มันเด้ <laughs> อะไรกันนี่
อะไรกระเป๋ามันเต็มเลย
เอามาประกอบไง เราต้องหนีทางฮอ
เราเราทิ้งข้างล่างเนี่ยนะ
The cops are out to fucking get you! They're not retreating until you're dead!
อืมแรปเปอร์ บอทช่วยกูค้นหน่อย อืมแค่ตำรวจธรรมดาจะทำอะไรได้
โอ้ยตก น้องขนไปไหนวะ
ข้างล่างมึงขึ้นไปไหนข้างบน
ก็เห็นเป้าอะไรเหมือนให้ยิงข้างบน
ไม่ให้ยิงหลังคาเฉยลงมาข้างล่างได้เลย
Let's move, people! It's time to leave!
แป๊บหนึ่งเอาของมาก่อนประกงประกอบให้หมด
Get fucking moving, people! The cops are not backing down this time!
มีอีกไหม
เอาชิ้นส่วนมาประกอบก่อน โอ้ยโคเกอร์
I whacked the cloaker.
หมดแล้ววะ
ความจริงมันมีเพิ่มไหมแต่ช่างมันกลับดีกว่า แต่ของที่ต้องการแล้ว
ได้บิตคอยน์แล้ววะเนี่ย
ได้ได้บิตคอยน์มา
เวลสิบพอดีโหเป่าเยอะยังวะ
<laughs> คือยากกระเป๋ามันเยอะ